สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปณิชาบุญสวัสดิ์นะคะ จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยค่ะ สุขภาวะเนี่ยให้ความสำคัญกับมิติทางด้านร่างกาย จิตใจ จิตสังคม จิตวิญญาณ แล้วก็วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของแต่ละคน ทำอย่างไรให้เกิดความสมดุลในทุกมิติ อันนี้เป็นสุขภาวะนะคะ ในส่วนของสุขภาพเองเนี่ย องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งด้านกาย จิตสังคม จิตวิญญาณ แล้วก็ในมิติต่างๆที่เชื่อมโยงกัน แต่คำว่าสุขภาวะเนี่ยเป็นมิติของความหมายที่ ต้องการให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการสร้างสุขภาวะหรือสุขภาพที่ดี และสอดรับกับสังคมสิ่งแวดล้อมของตนเอง โดยที่เน้นให้ ทุกคนรับผิดชอบในการที่จะสร้างสุขภาวะที่ดีของแต่ละคนค่ะ ถามว่าสุขภาวะองค์รวม หมายความว่ารวมทั้งบุคคลครอบครัวสังคมไหม ในมิติที่เป็นงานบูรณาการแบบนั้นก็ได้ แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับ ตัวเองนะคะ อย่างแรกเลย เป็นความรับผิดชอบของทุกคนในการที่จะสร้างสุขภาวะ เพราะว่าความต้องการของเราหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราเนี่ยไม่มีใครทราบเท่าตัวเรา แล้วก็ถ้าเราไม่เริ่มที่จะรับผิดชอบตัวเราเอง เราไม่สามารถที่จะ ไปหาจุดเติมเต็มตรงนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวสุขภาวะเองเนี่ยสร้างได้จากตัวเราเป็นหลัก แต่ถ้าในงานสูงอายุเองหรือว่าในงานในมิติอื่นๆเราจะเห็นว่าการที่จะเกิดสุขภาวะที่ดีได้ นอกจากมีตัวผู้สูงอายุเองแล้ว จะต้องมีครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีผู้ดูแลต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะมีชุมชน แล้วก็สังคมที่เข้ามามีส่วน ทำไมชุมชนหรือสังคมต้องเข้ามามีส่วน การที่เราจะไปสู่การเกิดสุขภาวะหรือผู้สูงอายุสุขภาพดีได้เนี่ย การเขาเรียกว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นมิติทางด้านจิตใจ มิติทางด้านจิตวิญญาณของผู้สูงอายุด้วยค่ะ การมีสุขภาวะที่ดีของแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีความต่างกัน เพราะว่าต่างทางด้านร่างกาย ในแต่ละช่วงวัยก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ต่างกัน ถามว่าต่างทางด้านจิตใจไหมก็ต่างกันตามระยะพัฒนาการต่างๆ และก็บทบาทหน้าที่ต่างๆด้วยค่ะ สำหรับในผู้สูงวัยเองเนี่ยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยการที่เราจะไปถึงจุดของการมีสุขภาวะที่ดีผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุสุขภาพดีเนี่ยเราจะพบว่าผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางเสื่อมแต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มมากขึ้นเสมอคือมิติทางด้านของจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณเพราะอะไรคะเพราะว่าท่านเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้สั่งสมเขาเรียกว่าภูมิปัญญาซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะทำให้มีจิตใจที่เข้มแข็งมีมุมมองที่กว้างขึ้นคำว่ากว้างขึ้นก็คือท่านจะมีหัวใจที่ใหญ่ขึ้นเราจะสังเกตว่าผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญาเนี่ยท่านจะเป็นผู้สูงอายุที่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ความรู้กับบุคคลอื่นให้ที่พักพิงทางด้านร่างกายและก็จิตใจถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์ที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงพร้อมจะเป็นที่พักพิงพร้อมที่จะเป็นที่พักฟื้นให้กับ ท่านอื่นๆแต่ว่าพักพิงและพักฟื้นอันนี้เนี่ยโดยมิติของทางด้านจิตสังคมแล้วก็จิตวิญญาณเป็นหลัก อย่างบ้านเราอะค่ะเราเคยได้ยินคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมคะในผู้สูงอายุที่มีสุขภาวะที่ดีท่านก็จะมีจิตใจที่งดงามแล้วก็จิตใจที่ประกอบด้วยเมตตาแบบนี้ค่ะถึงจะเป็นที่พึ่งให้กับบุคคลอื่นได้แต่ในทางตรงกันข้ามกันถ้าท่านไปไม่ถึงจุดนั้น ตัวเลขไปถึงแต่ว่ามิติของการพัฒนาทางด้านจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณไปไม่ถึงท่านก็ยังจะมีเรียกว่ามีความโลภมีความโกรธมีความหลงมีอารมณ์น้อยใจมีอารมณ์เสียใจหรือยังมีอารมณ์ที่เขาเรียกว่า มุ่งที่จะเข้าหาตัวเองเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นภาวะหนึ่งที่เราจะเจอ ในสังคมได้ค่ะซึ่งก็ ทำอย่างไรที่จะให้คนทุกกลุ่มเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเข้าถึงสุขภาวะได้ก็เลยเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน นะคะไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ของบุคลากรทางสุขภาพแต่หน้าที่หลักเป็นเราเป็นครอบครัวเราเป็นชุมชนเราโดยที่มีบุคลากรทางสุขภาพเป็นโค้ชเป็นผู้ให้การสนับสนุนเป็นผู้ที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างไรให้แต่ละคนไปถึงจุดของการมีสุขภาวะที่ดีหรือว่าเวลเนสได้ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเรามองรากฐานความคิด ของบ้านเราเนี่ย เราเน้นความ เขาเรียกว่าความรักความกตัญญูในรากฐานของการเกิดสุขภาวะเนี่ยเป็นมิติที่ มีการสั่งสมมีการเรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็ก จนถึงวัยสูงอายุเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้คำของการเกิด สมดุลหรือดุลยภาพของแต่ละคนหรือดุลยภาพ ของครอบครัว จริงๆมันเป็นคำที่สำหรับตัวเพนที่ทำงานทางด้านนี้ค่ะมันเป็นคำที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะบ้านเราเนี่ยมีแต่อาจจะถูกละเลยไปด้วยความที่เราใช้ระบบ การแพทย์ทางตะวันตกหรือเรา ต้องบอกว่าเราอาจจะนำความสนใจออกห่างจากระบบของวัฒนธรรมของครอบครัว มิติของวัฒนธรรมของหมู่บ้านของสังคมที่มีเรื่องของศาสนามีเรื่องของหลักยึดเหนี่ยวเข้ามาอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเคยมีค่ะ แล้วเราก็ยังมีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย จะเกิดขึ้นแล้วทำให้ดียิ่งขึ้นได้ไหมเป็นเรื่องที่พัฒนาได้แน่นอนค่ะการดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่า เป็นมิติที่งดงามของสังคมเรานอกจากการดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย จะเห็นว่าการที่เรามีเขาเรียกว่า Village Health Volunteer หรือว่า Village Community Health คือหลายๆคนในชุมชนในหมู่บ้านช่วยเหลือกันนะคะอันนี้เป็นมิติของความงดงามที่ไปเติมความสมดุลหรือทำให้เกิดสุขภาวะตรงนี้ได้ จริงๆขออนุญาตมองเป็นสองกลุ่มนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ท่านเข้าสู่วัย ของสูงอายุ ได้ดีแล้วหรือว่า healthy aging แล้วเนี่ย ในการเขาเรียกว่า เช็คตัวเอง หรือรับรู้ภาวะสุขภาพตัวเอง เขาจะรับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยภาวะสุขภาพทางด้านร่างกายเป็นอย่างไร ทางด้านของจิตใจทางด้านของสังคมหรือแม้ว่าทางด้านจิตวิญญาณเป็นอย่างไร ในคนที่มีการเตรียมความพร้อมที่ดีแล้วก็เข้าสู่วัยสูงอายุที่ดีนะคะ ท่านจะมีการเตรียมความพร้อมจนถึงเรียกว่าระยะท้ายของชีวิต คนที่มีการเตรียมความพร้อมถึงระยะท้ายของชีวิตเนี่ยในวัฒนธรรมของบ้านเราเนี่ยถือว่าท่านเนี่ย เป็นไงคะได้มีการเข้าใจ แล้วก็มีการยอมรับ ในเรื่องของวัยยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านรู้ว่าท่านต้องการอะไรและมีอะไรที่ท่านยังต้องการจะทำในชีวิตอันนี้คือสำหรับ การตอบโจทย์ว่าทำยังไง ต้องตอบโจทย์ด้วยตัวท่านเองซึ่งท่านจะตอบได้อยู่แล้วโดยที่มีครอบครัวชุมชนและสังคมเนี่ย เป็น สิ่งสนับสนุนหรือช่วยจัด นะคะสิ่งแวดล้อมจัดสิ่งต่างๆให้ support ตรงนั้นหรือให้สนับสนุนท่านแต่อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุบางท่านเนี่ย ที่ท่านยังอยู่ ในสภาวะของการที่อาจจะยังไม่ได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่อง ของอายุการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของบทบาททางสังคมแม้กระทั่งบทบาทในครอบครัวอันนี้ก็เป็นมิติที่ครอบครัวต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ชุมชนเองก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมรวมทั้งต้องบอกว่า ภาครัฐหรือ บุคลากรทางสุขภาพ จากเดิมที่เราทำหน้าที่เป็นโค้ช นะคะเราให้คำแนะนำคอยสนับสนุน อันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นไลฟ์โค้ชหมายความว่าไงคะเราจะต้องเข้ามาใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาร่วมในการก็เรียกว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่ปรับทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง ปรับ mindset ไปด้วยกัน ก็จะทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายของบุคคลคนนี้ที่จะไปสู่การเกิดสุขภาวะได้เนี่ย เรามีการวางแผนหรือวางเป้าหมายอย่างไรร่วมกันนะคะ คือก็เหมือนกับคนที่เขาแข็งแรงดี เราก็ช่วยเล็กน้อย เราอาจจะช่วยให้ความรู้ช่วยให้กำลังใจช่วยสร้างสิ่งแวดล้อม แต่คนที่เขาอ่อนแอเราแล้วเขาไม่สามารถที่จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ที่จะนำไปสู่เส้นทางของการเกิดสุขภาวะได้ เราในฐานะเป็น คนในครอบครัว คนในชุมชนหรือแม้กระทั่งทีมสุขภาพ ก็มีบทบาทที่จะเข้ามาช่วยกัน ที่จะสร้างสรรค์เส้นทางการไปสู่สุขภาวะค่ะ